สวัสดีครับพบกับ Let's Go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่แถวโซน บางขุนเทียนนะไม่ได้มาที่นี่ประมาณ เกือบสองปีได้แล้วมั้ง นะครับเพราะว่ามาล่าสุดเมื่อสามเดือนที่แล้วก็มีเวลาแป๊บเดียวนะไม่ได้ตัว นะครับสำหรับทริปนี้ภารกิจเรานะครับก็คือ มีสายส่งข่าวมาอย่างนี้ก่อนดีกว่าเออนะครับว่าวันตอนเนี้ยปลาช่อนที่นี่นี่ นอกจากดุแล้วใหญ่ด้วยนะครับส่งรูปมาให้ดูนี่เป็นเข่งๆเลยนะฮะก็ไม่ไม่เชื่อนะต้องต้องมาดูเองนะครับปรากฏว่าเมื่อเช้าแวะไปดูมาแล้ว <laughs> นะครับ ปลาช่อนสายสามใหญ่จริง
โดนโดนแล้วแล้วปลาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโดโอ้โหผมว่าเราเปิดคลิปอยู่อะไรเนี่ย
ปลาอุ้ย
เฮ้ยช่อนโอ้โหใช่ช่อนนะ
เหรอ
ใช่เปล่า หลุดไปแล้ว ช่อนนะใช่ป่ะขึ้นฟอง
แต่ผมว่า
อ่าโอเคต่อเพื่อนๆนะครับก็ภารกิจวันนี้นะครับเรามาตามหาปลาช่อนไซส์สามโลนะครับซึ่งเป็นปลาไซส์ที่หายากมากๆผมบอกเลยนะณปัจจุบันนี้ปลาช่อนสามโลนี่ ผมเคยเห็นนะลงโซเชียลกันแล้วไปโพสต์แล้วก็ไป เขาเรียกอะไรไปดราม่ากันอะความที่ปลาช่อนมันใหญ่ใหญ่จัดอะบางคนก็บอกถึงบ้างไม่ถึงบ้างเดี๋ยววันนี้มาดูของจริงนะครับต้นลำลูกกาจัดให้มีแน่นอนแต่ไม่รู้ปลาใคร <laughs> นะถ้าไม่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวมีตอนเย็นเดี๋ยวไปพาไปดูของจริงนะเพราะว่า
แล้วพี่ต้นตายแล้ว
ข่าวกัดเยอะเหรอ กัดไหม ของ
มันยึดมันยึด
นี่ไงอยู่
เข้าไปแล้วมั้ง
เขาตอดิกะมุดดินนะดิ
ไม่น่าเรามันสวนเข้ามาเมื่อกี้
คุดใช่ไหม
น่าจะใช่น่าจะพุทธนะ
เรียบร้อยอ่ะคุดไปอีกหนึ่ง
จะต้องติดเบ็ดดิ อืม
โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาตามหาปลาช่อนไซส์สามโลกันนะครับได้ไม่ได้ยังไงก็ติดตามชมแล้วก็เดี๋ยวเทคนิคต่างๆค่อยๆอธิบายไปแล้วกันเนาะนะครับวันนี้ทีมงานเรามา ห้าคน นะครับนี่เลยอ่านะครับผมโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ด้วย ไปไปชมกัน
พุทธหรือต่อ
คุณหรือต่อแน่นไหมอ่ะ จับสายโยกดูครับ
นั่นตึ๊บ
สงสัยต่อ
น่าจะต่อน่าจะต่อ เราไม่ต้องรอลุยต่ออย่างเดียว
อืมถ้าถ้าคุณจะหลวมๆหน่อยจะดึงโยกไปโยกมาได้
หลวมเลยนั่นตึ๊บเลย
เรายังเตรียมของไม่เสร็จเลยดูคนเราโอ้โหโหมาเป็นสกีเลยครับผม
พูดถึงนะครับปลาช่อนมันตกง่ายจริงนะ
อันนี้ <laughs> เสียงมาแล้วดู
พูดถึงนี่ปลาช่อนมันตกง่าย
นี่มันลูกมันตัวแค่นี้เรามาหาสายสามนะนัด
อันนี้แขว่งเอาฮะอันนี้อันนี้เริ่มต้นฮะ
แกวกเอา เอาเมื่อกี้ล้างสายใช่ไหมตีตีล้างสาย
ใช่ครับ ล้างสายตัวนี้เริ่มต้นฮะ
อืมประมาณหกขีดได้ตัวนี้อ่ะโอเครับหนึ่งไปก่อนเล็กใหญ่ก็รอแถวนะ
ครับ แห้ว แห้วมันเป็นยังไงฮะเป็นยังไงฮะ
โอ้ย โอ้ยพูดดังคนข้างหลังเขาจะโอ้ยตายตาย โอเคนะครับเพื่อนๆอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็อันนี้เลยนะฮะนี่เลย รอก Pioneer Matrix นะครับใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับมากับแขนแต่งมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ระบบหน่วงปรับได้ละเอียดด้วยตัวนี้นะครับกับคันคัน Pioneer Matrix เหมือนกัน มาเป็นซีรีส์เลยตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันแล้วเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดของตัวรอกเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็เหยื่อที่ใช้วันนี้หลักๆขอจะเป็นกระดี่นะครับเพราะว่างานที่นี่นะถ้าใช้พวกกลุ่มปลายางนะครับเท็กซัสอะไรต่างๆใช้ได้นะครับแต่ว่าคุณต้องมีสติที่มั่นคงสักนิดนึงอันนี้บอกเลยนะครับเพราะว่าหลอนมากครับปลาเอ่อปลาหมอเทศกัดหลอนนะบอกเลยนะครับเขียดเกิดใช้ได้นะจริงที่เนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่ชอบเหยื่อสดอีกนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน แมทริกกับกระดี่เหล็ก อ่ะสำหรับวังที่เรามาวันนี้นะครับก็จะเป็นวังคนรู้จักกันนะครับนี่จะเป็นวังนี้นะให้ดูแล้วจะมีสองวังติดกันด้วยนะครับอ่าวันนี้ตกได้สองลูก ค่าตกร้อยเดียวเองนะครับเพื่อนๆอยากมามาได้นะอันนี้บอกเลยอยากมามาได้นะครับไม่ห่วงนะครับก็เดี๋ยวช่องทางติดต่อไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับก็อ่ะประมาณนี้ วังลูกนี้ประมาณสักยี่สิบสามสิบไร่ได้มั้งนะ
สามสิบครับสามสิบสามสิบ
ประมาณสามสิบเนาะ อีกลูกหนึ่งก็น่าจะพอๆกันสองวังหกสิบไร่วันนี้อ่ะเส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างหลังกันนะ ดู ต้องบุกป่าฝ่าดงกันนิดนึง ไม่นิดนะตลอดทางกัน โอ้ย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  โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาถึงท้ายวังแล้วนะครับก็ หามาถึงนี่เลยนะครับวันนี้แสงแดดไม่มีเลยนะแต่ลมดีนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเป็นวันที่ร้อนที่สุด ของเมษาเลยนะร้อนมากๆนะครับวันนี้ แดดไม่มีเลยนะครับก็ดีอย่างถ้าไม่ร้อนแต่ว่าปลาก็อาจจะกัดยากด้วยหรือเปล่าไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตามชมดูแล้วกัน เราเข้ามาถึงท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเช็คขึ้นไปถึงประมาณสักตรงนู้นน่ะแถวๆนู้นน่ะ น่าจะเห็นนะทางนู้นน่ะแถวๆนู้นลองไล่ดูนะครับ สภาพแบบนี้นะครับก็ต้องตีกวาดก่อนนะครับคำว่าตีกวาดผมก็คือสุ่มอ่ะ สุ่มดูว่ามีปลาขึ้นไหมนะครับสุ่มดูก่อนนะถ้ามันถ้ามันมีตัวขึ้นอยู่มีตัวอยู่ใกล้ๆเหยื่อที่เราตีเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันจะเริ่ม เขาเรียกอะไรสนใจเหยื่อมันจะเริ่มขึ้นให้เห็นนะครับผมก็ ตีควานดูก่อน ประมาณนี้โอเค กัดเหรอ <laughs> กัดตรงนู้นไม่อยู่แล้วตามมากัดตรงนี้ซ้ำ อุ้ยโอ้นินโอ้ย โอ้ใช้สวยเลย
เอาไหม
<laughs> อ่ะตัวแรกนะครับมาแล้วครับ หมอเทศ กัดกระดี่ <laughs> โคตรดุเลยไซส์สวยกำลังทอดเลยนะดูไซส์ โอ้โห อ่ะมาเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งตัวนะครับ ตีตีไปปลาช่อนไม่กัดนะ แต่ไอตัวเนี้ยกัดตลอดทางนะครับนี่ นะได้มาอีกหนึ่งหน่วยนะครับจริงๆมันก็ไซส์สวยแล้วเอาไปทอดได้เนี่ยไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าขังไว้จะตายหรือเปล่านะครับก็ แต่ว่ามันไม่ใช่เป้าหมายเรานะก็อืม ผมอาจจะปล่อยบนฝั่งนะครับอันนี้ต้องบอกงี้นะผมจะไม่ปล่อยลงน้ำเพราะว่าที่นี่เขาเลี้ยงกุ้งนะครับแล้วปลาพวกนี้มันจะไปกินกุ้งเขานะครับก็ การที่จะเอากลับ มันจะต้องแบกออกหนักนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะทิ้งไว้แถวนี้นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะมีพวก ตัวนาคนกหรือว่าตัว ไอไอจวดอะนะครับที่ผมเรียกไอจวดอะตะกรวดนะครับมันก็จะมาเก็บกินนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้น นะครับตามนั้นแหละอธิบายให้ฟัง ดูปลานัดหน่อยดีกว่า
เชือกขาว ถือไหว
เฮ้ยโอ้โหสวยนี่ว่า โอ้ ดูซ้ายครับโอ้โห อุ้ยมีไข่ด้วยเนี่ย เหมือนปลามีไข่ใช่ถ้าท้องบูม เจ๋วเลยอ๋อ ตัวเล็กตายแล้วตัวตัวใหญ่นี่ ประมาณโลหกได้แล้วตัวนี้
หกจุดสอง
หกจุดสองด้วย โอ้โหละเอียดยิบ แม่สมมาเป็นโปรจริงๆสุดยอดเลย ปลาดาบมันหิวก็เลยกินหลิวมาก่อน แฮ่ หัวสองโล <laughs> ตัวสองขีด อ่ะโอเคแล้วเพื่อนๆนะครับก็ได้ปลานิลมาหนึ่งตัวนะครับอันนี้เป็นปลานิลชัดเจนนะ นี่ปลานิลเลยไม่ใช่ปลาหมอเทศนะครับเพราะว่ามันจะมีวิธีการแยกอยู่นะครับก็ใครที่ยังไม่รู้วิธีการแยกปลานิลกับปลาหมอเทศก็ผมเคยพูดไว้หลายคลิปเนาะลองไปย้อนดูก็ได้อ่านะครับวันนี้ไม่บอก โอเคครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆก็เราเดินจากบ่อลูกนู้นนะมาลูกนี้นะดูทางเดินเนี่ย ธรรมชาติสุดๆแล้วก็ดูทางหน่อยเป็นไง เนี่ยก็อยู่ในป่าดงดิบ นะครับตกปลาธรรมชาติที่นี่ก็ต้องอย่างนี้นะลุยๆหน่อย นะครับนี่ถือว่ารูกว้างนะ ปกติเจอแต่รูแคบ แคบมากบางทีต้องแหวกบางทีต้องแหวกไปนี่นี่เจอแล้วรูแคบนี่ ดูดิมุดออก กล้องก็ไม่ถนัดเดี๋ยวได้เอียงกล้องปั๊บ อ่ะ หลุดมาอยู่วังลูกนี้ฝั่งนี้นะครับเมื่อกี้เราเข้าไปตกมุมฝั่งนู้นเนี่ยคนละมุมกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน มีเวลาเหลืออีกครึ่งวันนี่บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์กันดูที่ว่าวันนี้เรามีโทฟี่สามโลไหม ปลาน่ะมีแน่นอนรับประกัน นะครับเพียงแต่ว่ามันจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันโอเคครับผมลุย โดนแล้วนะครับท่านผู้ชม ลงไปกินเลย ปลาอะไรวะ โอ้โหอย่างโหด เหยื่อตกน้ำปุ๊บซัดเลย ดู ไอหมอเทศที่นี่โหดจริงนะครับก็ สุดยอดไปเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้เราไม่เอานะตัวนี้ปล่อย โดนนะครับ โอ้โหไป นะโดนนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่ไซส์ที่ตามหาแต่ก็เล็กใหญ่นับหนึ่งหลอดแล้วเว้ย จะกดเปิดกล้องไปกดปิดแล้วงั้นโอ้ยงาม โอ้ยดูเสียง โดนแล้วนะครับของใหญ่นะครับ ดูดิมีเสียงด้วยได้ยินปะ โอ้ยเพื่อน โอ้ยเพื่อนเห็นไหมไม่รู้ เห็นป่ะไม่รู้ กลัวไม่เห็นจัง โอ้ใหญ่ ใหญ่เลยนะใหญ่เลย ไม่ได้สวิงมาด้วยเหี้ย หลอดแล้วเว้ยหลอดแล้วเว้ย หลอดแล้ว อ่าหลอดแล้ว <laughs> เฮ้ย ต้องทะลุโลครึ่งนะครับเกินแน่นอนนะตัวนี้นะ แต่ไม่ถึงสามโลแบบที่เราตามหานะครับก็ ทั้งวันเลยนะตอนนี้ก็สี่โมงจะห้าโมงแล้วในที่สุดเราก็โดนนะครับนี่ กินเต็มปากเลย นะครับผม ปลดล็อกนะครับก็วันนี้เป็นวันที่ปลากินยากมากๆนะ นะครับยากมากๆเพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นตั้งแต่ถ้าดูตั้งแต่ต้นคลิปนะก็จะเห็นว่ามาตั้งแต่เช้านะครับ อากาศมันแบบ แปรปรวนมาก นะครับผมสุดยอดเลยนะครับจนในที่สุดก็ ตอนนี้สภาพอากาศมันน่าจะกลับมาปกติแล้วนะปลามันเริ่มกินแล้วนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่ง โลครึ่งต้องมีตัวนี้ใหญ่ใหญ่มากใหญ่ป่ะ ดู เดี๋ยวให้ดูเทียบกับคันกับรอก ใหญ่จริงสุดยอด หลอดแล้วเว้ย อ่ะให้เพื่อนๆดูนะครับดูขนาดของตัวปลานะครับใหญ่ๆมากจริงใหญ่มากจริงดูดูความยาวนี่ดูเทียบกับรอก นะฮะรอกแมทริกเอารอกแมทริกเทียบกับหัวปลาให้ดู อยู่นะ ดูดิ หัวปลาใหญ่กว่ารอกอีกใหญ่กว่าเยอะมากอ่ะดูแล้วดู gripper ผมดิเป็นไง นะเทียบกับคันเบ็ด อ่าคันแมทริก Limited Edition นะครับกับรอกกระรอกแมทริก นะครับอ่าหมุนซ้ายนะครับผมนี่รอบ แปดจุดหนึ่ง นะครับอ่า ประมาณนี้ นะครับผม เฮ้ย สะใจ ดูความยาวโอ้ยเค ครับพี่
ไม่กลับเหรอ
เอาเรือมาแล้วเหรอ
เออ
อ้าวไป
ห้าโมงแล้วเนี่ย
เอาเหรอเราไปไป ครับ อ่ะโอเคนะเพื่อนๆก่อนจะกลับนะครับเพราะว่าห้าโมงแล้วนัดเรือไว้นะครับแล้วก็ แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วกล้องไม่ได้แบตสำรองมาด้วยนะครับก็แนะนำบอกอย่างนี้นะครับปลาที่ได้ตัวเมื่อกี้เราตีไปทิศทางประมาณนี้นะครับแล้วก็คือบ่อพวกนี้มันจะเป็นร่องน้ำนะครับร่องน้ำเราก็ตีไล่ร่อง เรื่อยๆนะอยู่บนลานถ้าเกิดว่าแดดไม่แรงก็ตีบนลานได้แล้วตีสับไปเรื่อยๆถ้ากรณีปลาไม่ขึ้นนะครับถ้ากรณีปลาขึ้นเราก็ตีย้ำตรงที่ปลาขึ้นหน้าดักหน้าดักหลังดักหน้าดักหลังไปเรื่อยๆ นะครับอ่าใช้เป็นกระดี่เหล็กนะครับก็พยายามลากให้มันขูดดินมาเลยนะครับผมก็มีโอกาสได้ตัวอยู่นะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ นะครับเดี๋ยวถึงเวลาพอดีเลยกลับแล้วเสียดายมากปลากำลังจะได้กินนะครับเดี๋ยวเรา ไม่ได้ปลาไม่ประสบความสำเร็จในภารกิจนะปลาสามโลแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูปลาสามโลซึ่งมันได้จากวังนี้จริงๆนะครับแต่ว่าเป็นนบูอาจารย์ผมเองที่เขาตกได้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไปโอเคครับ
เยี่ยม บางหลัง เอาวันไหนดีกว่า เอาวันไหนดีกว่าเนี่ย สาว
โอเคนะเพื่อนๆก็ ภารกิจไม่สำเร็จนะแต่ว่าปลาช่อนสามโลมีจริงนะครับไม่เชื่อตามมาดูได้เลย ดูนี่ดูดูตัวดูไซส์ นะครับเดี๋ยวไปดูที่กิโลดีกว่าอ่ะนะเดินตามให้ผมหน่อย ตะกร้ามันหนึ่งขีดนะ ขึ้นมาสามกิโลกว่า โอเคเพื่อนๆเห็นไหมมีจริงอยู่ที่วังนั้นแหละแต่ว่าเรายังหาไม่เจอไงไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะตามหาให้จนกว่าจะเจอนะครับโอเคเดี๋ยวเก็บปลาก่อนเดี๋ยวปลาตายปลาไฟที่หายาก คัน Matrix Limited Edition นะครับกับรอกกระรอก Matrix นะครับอ่าหมุนซ้ายนะครับผมนี่รอบ แปดจุดหนึ่ง นะครับอ่า ประมาณนี้ นะครับผม ดูความยาวโอ้ยเค เฮ้ย สะใจ